สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับจุ๋มพาโชค มื้อนี้จุ๋มพาโชคสิพาพ่อพ่อแม่แม่มาขอขนมลาวจากพ่อปู่ฤาษีมุนีศรีแสงเพชรเด้อจ้า ประจำวันที่ สิบแปดทับหกทับหกแปดเด้อจ้า เป็นจั่งใดน้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่พากันโชคพากันหมานบ่จ้า จะแตกอยู่เด้อจ้า แตกอยู่เด้อ ในขณะนี้ ในขณะนี้พ่อปู่ฤาษีเริ่มทำพิธีแล้วเด้อจ้า ขอเชิญพ่อปู่ฤาษีทำพิธีได้เด้อจ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ กาเม จารุ เป คิริสิขรตเตจันตาริเค วิมาเน ทีเปรัตเท จคาเมตลุวนะคหะเน เคหวตุ มิหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวารวิสเมยกะคันธ ปนาคาม ติสันตาสันติเกยังมุนิลวัจนัง สาธโวเม สุนันตุ พุทธสวนกาโล ยัมปะทัน ตัง ธัมมสวนกาโล ยัมปะทัน ตัง สังฆสวนกาโล อะยัมพะทันตา นะมะพะทะ
ณ ขณะนี้พ่อปู่ฤาษีมุนีก็ได้ทำพิธีเสร็จสิ้นแล้วเนาะจ้า เป็นจั่งใดน้อจ้าพ่อปู่ คือว่าแตกคักแตกแน่แท้เลขใหญ่น่ะพ่อปู่
ห้วยเข้าแล้ว
ขนมไทยเนาะขนมไทย
ขนมไทย เข้าหกศูนย์
เขาคักเนาะจ้าเนาะ
ศูนย์หก เออ
ห้วยสายบ่ใหม่เพิ่นบ่จ้าพ่อปู่
ห้วย หลาย ลูกศิษย์ก็หลายโทรมา พากันถือพากันได้
โอ้คักเนาะจ้าเนาะ คักเติบ จ้าซั่นจุ๋มขออนุญาตมื้อนี้พาพ่อพ่อแม่เพิ่นมาเบิ่งขนอันขนมลาวเนาะจ้ะเนาะเบิ่งเลขขนมลาวก่อน ขออนุญาตพ่อปู่พาพ่อพ่อแม่แม่เบิ่ง เอ่อเลขเลขน้ำตาเทียนในบาตรนะจ้าขออนุญาตเด้อจ้าเด้อ
อ้าวมาเบิ่งเอา
ก่อน
เดียว
ก่อนอื่นเบิ่งเลขธูปก่อนเด้อจ้าเบิ่งเลขธูปก่อน ไปเติมกันเสริมกัน เบิ่งเอาเด้อจ้าเบิ่งชัดๆ จ้าบัดนี้เบิ่งน้ำตาเทียนในบาตรนะจ้ะเนาะ เบิ่งกันชัดๆเด้อจ้าเด้อเห็นเป็นตัวใด ก็คอมเมนต์มาได้เด้อจ้าความคิดเห็นแตกต่างกันไปเนาะ เบิ่งกันชัดๆจ้าสุดท้ายนี้ก็ ให้พ่อปู่ฤาษี ตีให้พ่อพ่อแม่แม่ผู้เพิ่นตีบ่ออกทายบ่ถูกนะจ้า ว่าเห็นเป็นตัวใดเนาะจ้าเนาะ
เออ <coughs> เห็นเป็น ศูนย์ห้าสอง
คักแม่นบ่จ้าพ่อปู่
ครับ
อืม จั่งใดสั่นจุ๋มก็ขออนุญาตพ่อปู่ให้พ่อพ่อแม่แม่ พี่ๆน้องๆเพิ่นนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เด้อจ้าเลขของพ่อปู่เฮ็ดอ่านเฮ็ดเป็นน้ำตาเทียนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เลขธูปเบิ่งเอาแคปเอาเขียนเอาเด้อจ้าเด้อประจำวันที่ สิบแปดทับหกทับหกแปดเด้อจ้าขนมลาวเด้อ จ้าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อปู่ฤาษีอวยพรให้กับพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆเพิ่นเด้อจ้า
อ้าวผู้ <coughs> ยังบ่ทันถือเลขก็ขอให้ถือเด้อบัดนี้เด้องวดนี้ฮะโชคโชคมันมันลำลำรวยรวยสู้คู่สู้คนอ้าวรวยรวยรวย
จ้าสาธุสาธุสาธุเอาเด้อจ้าพ่อพ่อแม่แม่จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๋มพาโศกในเด้อจ้า ผู้ใดกดติดตามแล้วก็ขอให้สุขๆมันมาสุขผู้สุขคนเด้อจ้า จังใดสำหรับคลิปคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า